คลิปนี้เรามากันที่ Buddy Land สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ เลือกเล่นน้องตู้นี้เลยแหละ ตุ๊กตาดูล้นล้น ตู้นี้ขาเหวี่ยงไม่ได้ ต้องพยายามลากมาใกล้ๆปล่อง แล้วทิ้งเครนให้มันเหวี่ยงลงไปเอง นอนท่านี้แล้วเดี๋ยวลองเล็งเข้าท่าไปเลยนะคะ โอ้โห เดินยาวซะงั้น ไปลากตัวด้านในมาเล่นกันต่อ อ่ะ นอนคว่ำขนานกับปล่องแล้วค่ะ อุ๊ย นึกว่าจะพลาดซะแล้วดันงับหัวแล้วเหวี่ยงลงไปเอง อ่ะ เดี๋ยวยกหัวขึ้นไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวย้ายตู้ไปเล่นสนุปปี้ตู้ข้างๆกันต่อค่ะ เอ้า เหรียญแรกเหรียญเดียวมาเลย นี่ไม่ใช่ล่อซื้อใช่ไหม งั้นลองเล่นตัวต่อๆไปกันเลยค่ะ อุ๊ย ตัวนี้ลากมาง่ายอยู่แฮะ มาขนาดนี้แล้ว ต้องได้แล้วล่ะ อ้าว แก้ตัวใหม่อีกที อ้าว อะไรวะ แกทำให้ฉันดูแย่มากนะ ไปได้ ขออีกสักตัวแล้วกันเนาะ อ่ะ สวยสิ แบบนี้กดเลยค่ะ เอ ตัวนั้นก็น่าจะมาอยู่นะ อ่ะ ลองอีกตัวแล้วกัน อุ้ย ตูดยื่นลงปล่องมาขนาดนี้แล้วกดเลยค่ะ เตรียมเก็บของ ไปกลับกันเถอะแม็กกี้หลับแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ